สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่างสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Adelamyth นะครับเป็นเกมแนว RPG นะ ในส่วนของใครที่เล่นใหม่นะครับ อย่าลืมมา กดรับโค้ดนะครับ ก็คือตรงนี้นะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเราจะได้เพชรอยู่ที่ 288 แล้วก็ได้Epic Summon นะครับ 3 อันนะครับ เพื่อเอาไว้เปิดSummon นะครับก็ Copy ไป ตัวนี้เนี่ยก็คือ Monday Again นะครับ วันจันทร์อีกครั้ง โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็เข้ามานะครับ คลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็ กด Setting นะครับ ก็คือการตั้งค่านะครับ ตรงนี้ ก็ Gift Code นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เลย กดไป กด Done แล้วก็กด Redeem นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ประมาณนี้ ขอแคปหน้าจอนิดนึงนะครับ ก็รับมาเรียบร้อย ในส่วนของการเปลี่ยนภาษานะครับ มันมีแค่ 2 อันนะครับ มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนแค่นั้นเอง ก็ตามนี้นะครับ Epic Summon นะครับ น่าจะรับแล้วมั้งเนี่ยรับเข้ามา แปลว่ามันเข้าให้เลยนะครับEpic Summon ได้ตัวนี้ 3 อันนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมสะสมนะครับ ก็คือได้มา 564 อันละ ก็รอกิจกรรมมานะครับ กิจกรรมอีเวนต์นะครับ น่าจะมาประมาณอีก 2 วันนะครับ อันนี้เนี่ยผมทำไปหมดละ ตัวนี้เนี่ยทำ5ดาว 6 ดาว 7 ดาว 8 ดาว 9 ดาว 10 ดาว เพื่อรับรูนนะครับ อันนี้รูนส้มเนี่ยผมรับไปละทำ10 ดาวไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อย ส่วนผสมตัวนี้เนี่ยก็คือ ไม่ใช่ผสมเด็เราได้รับตัว 5 ดาวมานะครับ อันนี้เนี่ยผมได้รับมาทั้งหมดอยู่ที่ 108 ตัวนะครับ จริงๆจะทำให้ครบ 200 ตัวก็ได้นะ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้ารับ 200 ตัว ขาดอีก 92 ตัวนะครับ ตัวการ์ดเนี่ย เปิดไป 500 กว่าครั้งเนี่ย ผมว่าได้แน่นอนนะครับ อย่างน้อยตัวนี้เนี่ย การันตีนะครับ ก็คือถ้าเราเปิด 50 ครั้งเนี่ย จะเปิดตัวนี้ได้การันตี 5 ดาว 1 ตัวนะครับ แปลว่าผมจะได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว 11 ตัวนะ ที่เหลือก็สามารถปั้นเอาได้นะครับ ถ้าได้ 4 ดาว แล้วก็ปั้นเป็น 5 ดาว แต่ว่าเรากิจกรรมมานะครับ ในส่วนของอันดับพลังนะครับ ผมก็ไม่อันดับขี้เหร่นะ อยู่อันดับ 12 นะครับ ก็ประมาณนี้ อันดับอื่นๆอันดับ Tower นะครับAbyss Tower นะครับ หอคอยผม อัดคลิปเมื่อเช้าเนี่ยอยู่ที่ด่าน 512 ตอนนี้อยู่ 529 นะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของแต่ละตัวอันนี้ธาตุแสงผมมันอยู่อันดับ 3 นะ มอสค่าพลัง 360,000 ครับ ธาตุมืดอยู่อันดับ 6 นะครับ 270,000 ธาตุไฟ 30 เลย ธาตุน้ำนะครับ อันดับ 16 ธาตุลมอยู่อันดับ 18 นี่ค่าพลัง 420,000 ไม่น้อยนะ แต่ว่าอันดับท็อปเนี่ยเขายังโหดอยู่นะครับ แต่ว่าพลังโดยรวมผมอยู่อันดับ 12 นะ ก็ประมาณนี้ ก็รอกิจกรรมอีเวนต์ใหม่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมเพิ่มค่าพลังแน่นอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ทนเล่นไปก่อน ตอนนี้อาจจะอ่อนไป ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ